ดอบชิปแมนอย่างดอบชิปแมนการนำสินค้าจากบริษัทหรือบุคคลอื่นมาขายโดยที่โบได้ลงทุนโบได้สต็อกสินค้าโบได้ทรงสินค้าเองและโบต้องทายหูบบริษัทหรือเว็บไซต์จะเป็นคนทายหูบให,ห้เขาในรายละเอียดให้กับเขาเองหมดทุกอย่างเพียงแต่เขานำหูบ แล,ลาลละเอียดของสินค้ามาตั้งราคาบวกเลทกำไรตามที่เขาต้องการหลังจากที่เขาขายได้เขาก็ส่งรายละเอียดในเว็บไซต์ของบริษัทเขาจะแพคสินค้าและกระส่งสินค้าให้กับลูกค้าของเขาเพียงซํานี่เขาก็ได้หาเงินโดยที่เขาบุเสียเวลามาแพคสินค้าหรือส่งสินค้าให้ลูกค้าเขาเอง เพียงแต่เฮามีมือถือแท็บเล็ตหรือคอมพิวเตอร์นี่ก็เป็นวิธีหนึ่งที่เฮาเห็ดธุรกิจโดยที่บ่ต้องลงทุนในโลกออนไลน์สนใจเห็ดธุรกิจออนไลน์โดยที่บ่ต้องลงทุนคอมเมนต